มิถุนายน คิดค้นพบกับ MySci รวมค้นพบความลับของยุงตัวร้ายที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน พร้อมเรียนรู้วิธีการหลีกเลี่ยง เอาตัวรอดจากการถูกกัดในแมลงกินเลือด พบกับเรื่องราวความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับร่างกาย จนทำให้ผิวหนังมีความผิดปกติ วิทยาการทางการแพทย์จะสามารถช่วยรักษาอาการเหล่านี้ได้อย่างไร ติดตามในไขความลับโลกประหลาดตอนผิวหนัง เตรียมพบกับการทดลองสุดสนุกที่จะพลิกความเข้าใจของคุณเกี่ยวกับแคลอรี่ในอาหารยอดนิยม พร้อมเผยความจริงสุดช็อกที่คุณต้องรู้ในพิชิตความอ้วน เตรียมพบกับภาพอันน่าทึ่งของดวงอาทิตย์ สัมผัสความร้อนแรงและพลังงานมหาศาลที่ซ่อนอยู่ภายในดวงดาว ที่ส่องสว่างให้เราทุกวัน ในความลับของดวงอาทิตย์ สนุกกับการทดลองและวิทยาศาสตร์รอบตัว ตลอดเดือนมิถุนายนทางช่อง MySci Next Step สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ Good TV โทร 020263399